สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับประจำวัน จันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม นะครับคาราบาวรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนมิดเดิลสโบรช์นะครับก็เตะ รู้สึกจะเดี๋ยวขอดูเวลาเพื่อความชัวร์ก่อนนะเพราะว่าไม่แน่ใจนะครับผมตี 3หรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะ น่าจะตี 3ตรงนะครับผมโอเคใช่นะครับผมตี 3ตรงนะครับผมก็ ช่องทางถ่ายทอดสด ไม่รู้ว่าไทยรัฐจะถ่ายคู่เราหรือเปล่านะน่าจะถ่ายมั้งถ้าเป็นรอบรองเนี่ยมันน่าจะถ่ายนะเดี๋ยวยังไงก็ดูในเพจ Chelsea News Update ของผมได้แล้วกันนะครับว่ามันพวกช่องทางการถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีแน่นอนนะครับหาดูได้ไม่ยากนะครับผมตี 3นะครับผม เป็นเลกแรกที่ผมมองว่ารีแลกซ์แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เรา เล่นมาในช่วง วันเสาร์ใช่ไหมแล้วก็ พักมาสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเกมกับฟูลแลมใช่ไหมแล้วก็ก่อนจะไปเข้าเรื่องบทสัมภาษณ์นะก็คือจับฉลาก FA Cup นะครับรอบ 4 ก็ 32 ทีมนะครับผมก็คือเจอกับแอสตันวิลล่านะแต่ยังดีที่ เราเล่นในบ้านนะครับผมเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็รู้สึกจะเล่นนู่นเลยครับปลายเดือนมกราคมนะครับ ก็ ถือว่าอ่ะมันยังไงมันก็ต้องเจออ่ะคือตามจริงผมอยากให้เจอทีมที่มันไม่ต้องเบาไม่ต้องหนักมากอ่ะเข้าใจใช่ไหมนะครับผมเพราะว่า ช่วงปลายเดือนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีเกมใหญ่กับลิเวอร์พูลไงนะครับผมก็เลยแบบ ไม่อยากจะให้มันหนักหนาเกินไปเพราะว่าต้องบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ไงนะครับผมกลายเป็นว่า ต้องมาเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมก็ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องเจอก็ต้องสู้แล้วกันนะครับแต่ว่า ช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนักเตะเชลซีก็น่าจะส่วนหนึ่งก็น่าจะกลับมาบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่ะเราไปว่ากันถึงเรื่องบทสัมภาษณ์ของ มาริซิโอ โปเชติโน่กันนะครับ เรื่องอาการบาดเจ็บโค้ชก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรที่เป็นในด้านดีเลยหรือมุมบวกเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมกับที่เล่นกับเบสตันในเกม FA ครับนั่นแหละนะครับผมก็ไม่มีอะไรคืบหน้าอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าภาพซ้อมนะครับผมที่ตามโซเชียลนะครับผมที่เชลซีลงเอาไว้เนี่ย บาเดียชิลก็เห็นลงซ้อมแต่ว่าคงจะยังไม่พร้อมมาแหละนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอียนมาเซนนะครับคือย้ายไปดอร์ทมุนด์แล้วนะครับผมกำลังจะบินไปวันอังคารก็แสดงว่าเกมกับโบโลไม่มีชื่อแน่นอนนะครับสำหรับเอียนมาเซนก็ย้ายยืมตัวนะครับผมก็ ไม่น่าจะมีออปชั่นซื้อนะครับผมน่าจะเป็นการยืมตัวเฉยๆเพราะว่า ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เขาบอกว่า ยืมตัวแล้วก็ทางดอร์ทมุนด์ยินดีจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดของนักเตะนะครับผมนั่นก็ เป็นการลดภาระระดับหนึ่งแล้วกันส่วนหนึ่งของเชลซีไปนะผม นะก็ประมาณนั้นแต่ค่ายืมอะไรต่างๆเดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวข่าวมันก็จะออกมาเองนะครับ ส่วนเบนชีเวลชุกโอเมก้า ยังไม่พร้อมนะผมเห็นผ่านๆของลิซ่ากิงเซล่าเขาบอกว่าไม่น่าจะพร้อมนะครับผมทั้งบาเดชิลชุกโอเมก้าเบนชีเวลแต่ว่า เกมกับฟูลแลมผมว่ามีลุ้นเล็กๆนะครับผมคือยังไงก่อนเกมกับลิเวอร์พูลขอให้นักเตะเหล่านี้อย่าคือนักเตะตอนเนี้ยที่มีอยู่ตอนเนี้ย ที่ไม่ใช่ลาเวียซานเชสใช่ไหม ลีสเจมอะไรเงี้ย นะครับโฟฟาน่า นะครับเหล่าเนี้ย คูคูเรย่าอะไรเงี้ยคือ นักเตะที่มันนอกเหนือจากเนี้ยผมอยากจะให้มันพร้อมอ่ะ ได้แบบมี squad depth ที่มันแบบสามารถแบบต่อกรได้แค่นั้นนะครับผมผลสกอร์ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะแอนฟิลด์เนี่ยเพราะว่าเราไปเยือนด้วยสภาพทีมมันไม่ได้สมบูรณ์มันก็จะหวังชนะมันก็ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า คือเราไปแบบให้มัน full team นิดหนึ่งแบบให้มันแบบ squad depth ใหญ่นิดนึงสามารถมีตัวเลือกได้อะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่เจ็บซ้ำเจ็บซ่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของเอ็นคุนคูเนี่ยคือพอชเขาบอกว่า เป็นอาการที่สะโพกนะครับผมแล้วด้วยเราต้องระมัดระวังเพราะว่าเขาเจ็บมาก่อนหน้านี้เนี่ยพักไป6เดือนนะครับผมแล้วก็ เชลซียังเหลืออีกหลายเกมนะครับผมก็เลยต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะไม่มีส่วนร่วมในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะไม่เสี่ยงประมาณนั้นนะครับผม แต่เกมกับวันเสาร์กับฟูลแลมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับหวังว่าจะ ไม่ใช้เวลานานนะครับผมตอนนี้เขายังไม่ได้ฝึกซ้อมแต่ว่ากำลังฟื้นตัวนะครับมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แล้วก็ ตลาดนักเตะเปิดอยู่ใช่ไหมนักข่าวก็เลยถามเรื่องตำแหน่งกองหน้าว่าต้องการมากน้อยแค่ไหนนะพอชก็บอกว่า คือเรากำลังประเมินครับมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมคือเราได้คุยกับเจ้าของทีมผอ.กีฬาเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับแสดงว่าคุยตั้งแต่ วันอาทิตย์แล้วนะครับ ผมมีความสุขเพราะเรามีโบย่าเรามีนักเตะหลายคนที่เล่นกองหน้าได้นะครับผมและเราต้องการผู้เล่น แถว2จากแถว2แล้วกันพูดอย่างนี้นะครับผมแนวลึกอ่ะแนวหลังอ่ะง่ายๆคือตัวที่อยู่กองหลังกองหน้าประมาณนั้นนะครับทำประตูแล้วก็ชนะในเกมต่างๆผมมีทัศนคติในเชิงบวกเรามีความสุขกับทีมมากหากมีบางอย่างเกิดขึ้นเราจะประกาศให้ทราบนะครับ คือ คงจะใช้ สลับกันอ่ะผมว่านะเอาโบย่าหรือโคพาวเมอร์ขึ้นไปเล่นตัวบนก็ได้อะไรประมาณนี้สลับ ประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าพาวเมอร์เคยเล่นหน้าเป้ามาแล้วนะในเกมกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็คุยกับบอร์ดเป็นยังไงบ้างนะครับพอชก็บอกว่าก็ดีจริงๆครับเรารักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ แล้วก็คิดว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีทั้งบทสนทนาการสนทนาปกติที่เราต้องมีนะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะพูดคุยกันนะครับคือในระหว่างนี้มันไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินเชลซีก็น่าจะลงตลาดผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่ว่า คือถึงตอนนี้มันยังไม่ถึงกระทั่งว่า จะลงตลาดซะเต็มตัวประมาณนั้นนะครับ คือจำเป็นต้องขายก่อนไหมเพราะว่ามันเรื่อง financial fair play ใช่ไหมแต่พอชก็บอกว่า มันไม่ใช่แบบนั้นเลยมีข่าวลือไปทั่วสโมสรมากเกินไปเรื่องแบบนี้นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอธิบายกับผมอย่างนี้แบบประมาณว่าทางบอร์ดบริหารหรือเจ้าของทีมหรือทีมงานเนี่ยคือพูดบอกกับพอชว่ามันไม่ได้คือมันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยว financial fair play อ่ะที่ต้องกังวลประมาณนั้นนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะเพราะว่าหลายคนเขากังวลจริงๆนะครับเรื่อง financial fair play ส่วน จะฝากอะไรถึงลูกทีมมาคุยกับอะไรกับลูกทีมบ้างนะในเกมวันพรุ่งนี้พอชเขาบอกว่า ก็เนี่ยวันเนี้ยจะมีประชุมนะครับผมประชุมทีมแล้วก็ มันก็จะเหมือนกับช่วงพักครึ่งในเกมกับเปสตันเนี่ยคงจะเป็นหลักฐาน ที่บ่งบอกว่าหลังเกม หลังจบครึ่งแรกนะคงจะไป ฟาดงวงฟาดงาใส่นักเตะแน่ๆนะครับผมไปกระตุ้นนะครับ มันเป็นเกมที่แตกต่างออกไปมันคือ180นาทีก็คือ2เลกนะครับ แน่นอนว่าแนวทางมันจะต่างออกไป ผมผิดหวังกับนักเตะในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเราได้ทบทวนสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแต่มีเวลา ทำไม่มากนะครับผมเนื่องจาก ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ มันพักวันเดียวที่แบบฟื้นฟูแล้วก็มาซ้อมวันจันทร์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยววันอังคารเราต้องเดินทางไปเข้าใจใช่ไหมครับก็คือบุกไปเยือนก่อนดังนั้นเนี่ย ผมเลยบอกแฟนเชลซีตรงนี้ก่อนว่า อย่าพึ่งแบบ ต้องหวังว่าฟอร์มแม่งต้องดีนะอะไรไม่ใช่ครับ คือเรากำศึกแบบ ถึงแม้จะไม่มีเกมยุโรปหรือไม่มีโปรแกรมอะไรที่มันหนักหนาหรือ มัน เยอะก็ตามแต่ว่า ด้วยสภาพของเราเห็นไหมนักเตะมันเจ็บเยอะ แล้วก็ ผมว่าหวังว่าเลกแรกคืออย่างน้อยถ้าไม่แบบแย่คือแพ้ลูกเดียวอันนี้ผมพอรับได้นะแต่ถ้าฟอร์มไม่ดีก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้าแต่ถ้าผลสกอร์ออกมาดีสำหรับเชลซีสมมติเสมอหรือชนะมาได้ มันจะทำให้เลก2เล่นง่ายประมาณนี้นะครับผมอาจจะ แบบ อาจจะปิดเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ แล้วก็เขาก็บอกว่า ตอนที่เราดูเกมที่ โบโลเจอกับวิลล่านะครับ ดูเหมือนพวกเขาจะแพ้นะแต่ก็ชนะสามารถชนะได้ประมาณนั้นนะครับ ก็คือรอบนี้รอบก่อนนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่า โบโลเนี่ยรู้สึกจะผ่านทีมอะไรมาเนี่ยผมดูนิดนึงนะ คาราบาว คือ โบโลเขาเล่นกับวิลล่าแล้ววิลล่าบุกชนะไงนะครับ ประมาณว่าแบบวิลล่าตอนแรกเล่นก็ดูเหมือนจะเพียงพล้ำประมาณนี้แต่สุดท้ายก็ชนะได้ แล้วก็ทางโบโลเนี่ยก็มี เรื่องที่แบบคือเขาประมาณว่าเปลี่ยนระบบประมาณนั้นนะครับตอนนี้เราก็ใช้ระบบอื่นแล้วมีนักเตะที่ดีนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตีความถึงโบโลหรือว่าวิลล่านะครับ ที่เปลี่ยนระบบนะครับ อาจจะถือว่าวิลล่ามั้งนะครับผมที่ก็คือบุกชนะได้ไงในเกม FA ครับ ก็คือ มันจะเป็นเกมยากครับมีโค้ชที่ดีด้วยนะครับสำหรับโบโลนะครับก็ อีกอย่างนึงคือไม่มี VAR นะครับ เราต้องระมัดระวังเพราะว่า ด้วยทัศนคติของนักเตะเราคือเคยคุ้นชินกับการมี VAR แต่เกมนี้ไม่มีนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับ รอบรองชนะเลิศมี180นาทีเป็นแบบดูเหมือนเป็นครั้งแรกกับนักเตะหลายๆคนด้วยนะครับผมพอชก็ว่ามันสำคัญมากสำคัญที่ต้องได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับผมการรู้ว่า เป็นเรื่องยาก เราต้องเริ่มต้นด้วยวิธีการที่ต่างออกไปครึ่งแรกกับเปสตันเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผมนั่นแหละเป็นตัวอย่างเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเกมที่พวกเขาเจอกับวิลล่าก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะครับผมก็คือศึกษาพอสมควรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องอันเดซานโตนะครับก็คืออย่างที่ผมโพสต์ไว้ในเพจนะครับที่เรื่องเกี่ยวกับอันเดซานโตก็คือตัวเขาเองเนี่ย ทางทีมชาติที่เป็นลุยโอลิมปิกอ่ะเขาเรียกตัวด้วยนะครับผมคือต้องไปเล่นอ่ะนะครับผมแล้วก็ถูกเรียกไปแล้วก็เดือนนึงอ่ะนะครับผมที่ไปเล่นให้กับบราซิล ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงเวลานั้นแหละว่าจะเลือกที่จะปล่อยยืมหรือว่าจะเก็บเขาไว้นะครับคือเดี๋ยวเชลซีตัดสินใจนะครับผม แล้วก็เรื่องโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมก็ตอนนี้ คือจะสแกนนะครับผม เพื่อทราบว่าต้องใช้เวลาขนาดไหนที่เขาจะกลับมาลงสนามได้เขาไม่จำเป็นต้องผ่าตัดที่เขาก็คือถือเป็นข่าวดีนะไม่ได้เจ็บร้ายแรงถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดนะครับผม แล้วก็ฟอร์มของมาโลกุสโตเป็นยังไงบ้างนะครับผมดีใจขนาดไหนพอใจไหมนะครับผมพอชบอกว่านับเป็นนักเตะที่อายุน้อยแต่ดูเป็นผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมเขามาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ลียงและมาที่นี่เพื่อปรับตัวให้เข้ากับประเทศใหม่ฟุตบอลแบบใหม่เขาสบายดีครับผมดีใจเขามากสำหรับนักเตะอายุน้อยความคิดบางอย่างมันก็มีความต่างกันออกไปเราเสมออยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะครับถึงเวลาต้องตระหนักถึงนักเตะอายุน้อยจากอังกฤษด้วยเช่นกันนะครับคือไม่มองข้ามประมาณนี้ครับตั้งแต่อายุน้อยแต่เล่นในอังกฤษนะครับก็ ไม่มองข้ามประมาณนั้นแต่เขามาจากฝรั่งเศสจะต้องปรับตัวและพัฒนาผมมีความสุขมากที่เขาได้แสดงให้เห็น การโชว์ฟอร์มนะครับผมตอนที่ลิสเจมไม่อยู่นะครับถือเป็นผลงานที่ดีสำหรับทีมนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเรื่องการคว้าแชมป์ลีกครับนะครับผมจะ เหมือนกับว่าเหมือนพอเป็นการ save ตัวเองประมาณนั้นเหมือนแบบเพิ่มเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็ จะ ถ้าได้แชมป์เนี่ยจะให้เครดิตกับโปรเจกต์ที่เจ้าของทีมวางไว้อย่างนี้หรือเปล่าให้เครดิตหรือเปล่านะครับผมพอชก็บอกว่าการชนะในการแข่งขันเนี่ยคือก็ต้องยกเครดิตให้แน่นอนครับผู้คนอาจคิดต่างจากเราทั้งเรื่องประสิทธิภาพและโปรเจกต์ที่มองต่างกันเราต้องแยกผลลัพธ์ออกจากกันมันสำคัญสำหรับเชลซีเพราะประวัติศาสตร์คือการชนะในเกมแล้วก็คว้า trophy นะครับผมเรามีโอกาสที่ดีครับในวันนี้ เรากำลังคุยกับนักเตะแล้วมันเป็นเรื่องของการแสดง ผลงานออกมาในวันพรุ่งนี้เราจำเป็นต้องโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุด เราได้ดูเกม กับ FA ครับใช่ไหมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเขาก็ดูนะ เหมือนเชลซีก็คงซ้อมใส่อะไรก็คงดูนะครับผม แล้วก็รู้ว่ามันยากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ ไม่ว่าต่อไปเราจะเจอลิเวอร์พูลหรือฟูลแลมนะครับผมมันก็เป็นเกมยากเหมือนกันนะครับผมไปทีละเกมไปทีละก้าวไปทีละขั้นนะครับสำคัญที่สุด การใช้พลังงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมก็ต้องดูว่าคือถ้า เกมพรุ่งนี้แล้วเล่น Energy ประมาณเกมครึ่งแรกกับเปสตันผมพอยังเข้าใจนะ สำหรับผมนะ แต่จะแย่อย่างนั้นตลอดมันคงเป็นไปไม่ได้อะคืออย่าทำอย่างนั้นละกันคือ ดูเหมือนพลังงานจะน้อยอันนี้เข้าใจครับเพราะว่าทั้งเดินทางแล้วก็พักน้อยด้วยนะครับผมก็เข้าใจ แต่ว่าคุณก็ต้องมีวิธีการในการ คล้ายๆแบบ รักษาฟอร์มไม่ให้มันหลุดอะนะครับผมหรือมีวิธีที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ประมาณนั้นนะครับ พอยก็บอกว่าการใช้พลังงานในวันพรุ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและไม่ต้องคิดถึงเลข2ว่าจะยังไงนะครับที่เราต้องกลับคือเราต้องกลับมาด้วยชัยชนะและจบงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทิ้งท้ายไว้ก็ mindset ที่ดีนะ คือ ก็ต้องกลับมาถ้าแบบจะงานเบาแล้วเราก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมกับโบโลในเลกแรกนะครับแล้วก็มาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เหมือนปิด job ประมาณนั้นนะครับนี่คือทั้งหมด สำหรับสิ่งที่โปเชติโน่พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผมก็อาจจะคร่าวๆนะไม่ได้ทั้งหมดขนาดนั้นนะครับ ไปดูรายชื่อของโบโลนะครับคือ ผมเห็นตัวเก่งเขาอะคนหนึ่งชื่อมอร์แกนโรเจอร์ที่เขาเป็นคือตอนนี้ยิงไป3ประตูเหมือนดาวซันโวคาราบาวก็ยิงกันประมาณนี้ 3-4 ลูกอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเขาหนึ่งในนั้นอะ แต่พอฮูสกอร์ลงแบบนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าสมมติตัวเก่งเขาถูกแบนไงเนี่ยติดใบแดงนะครับผมมอร์แกนโรเจอร์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรนะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ อยากรู้เหมือนกัน มอร์แกน โรเจอร์ นะครับ โอ้เป็นนักเตะอายุ21ด้วยนะอ๋อตำแหน่งปีกซ้ายนะครับอ๋อโอเคเป็นตัวรุกนะครับ โอเค ก็ถือว่าเขาเป็นตัวเก่งเลยนะครับผมเท่าที่ทราบนะครับผมเท่าที่เห็นนะผมแบบนักเตะที่มันโดดเด่นอ่ะก็คือคนนี้แหละ นะครับที่พอจะรู้จักนิดนึงละกันแต่คนอื่นๆนะก็ตามเนื้อผ้านะก็ไม่ได้ตามอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะก็ผู้สกอร์ใส่ที่คาดมาก็ประมาณนี้ครับเปโตวิชนะครับกุสโตดีซาเซซิวาโควิล เอนโซกาลาเกอร์นะครับผมอ๋อไกเซโดพักใช่ไหมโคพาลเมอร์มาดูเอเก้ลาฮิมสเตอร์ลิงหน้าเป้าเป็นโบย่านะครับผมก็ คืออาจจะจัดไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่มั้งนะครับอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อย 2-3 ตำแหน่งนะครับผมแต่ว่าไม่น่าจะต่างจากเกมกับเปสตันนะครับผมประมาณนี้ ถ้ารูปเกมเราไปเยือนต้องดูว่าโบโลเขาจะมุ่งมั่นขนาดไหนนะต้องดูด้วยนะแต่เขาก็สภาพร่างกายก็พอๆกับเรานะครับผมก็คือแบบแต่เขายังดีตรงที่ว่าเขาเล่นในบ้านนะครับ ต้องดูว่าเขาจะดุดันขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติแบบ ผ่านไป1สัปดาห์แล้วเรามาเจอกันเนี่ย ผมมองว่าโบโลเล่นในบ้านเขาไล่บีบเพสเราแน่นะครับ ทางโค้ชเอง ตัวสตาฟของโบโลเขาก็น่าจะศึกษาเชลซีอ่ะเพราะว่าเชลซีแบบชอบบิวอัพแดนหลังใช่ไหมบิวอัพอะไรต่างๆแล้วแบบถ้ากดดันเยอะๆกดดันมากๆบางทีอาจจะเสียบอลแล้วเขาอาจจะได้เปรียบเขาได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย ผมว่าเขาก็ต้องศึกษามาแหละนะครับแต่ว่าอยู่ที่เชลซีจะจัดการยังไงนะครับผมก็คือ ถ้าครองเกมได้ ก็ไม่น่าจะแพ้แต่ถ้าจะแพ้ก็คืออาจจะโดนจุดโทษเสียแฮนด์บอลเนี่ยคือผมจะชอบพูดอยู่เสมอ คือสิ่งเหล่านี้แหละที่แบบเชลซีมักจะแพ้ก็คือเสียจุดโทษ เสียแฮนด์บอลเหลือ10คน เจอจังหวะที่แบบอุบัติเหตุทางฟุตบอลมันไม่น่าจะเกิดขึ้นและอีกอย่างไม่มี VAR ด้วยนะครับ บางทีถ้าตัดสินไปแล้วแล้วจุดโทษซวยนะครับมันดู VAR ไม่ได้ นะครับผมก็ต้องระมัดระวังอ่ะอย่างน้อยตั้งแต่เชลซีอย่าไปโวยแล้วกันอย่าไปเรียกใบเหลืองง่ายๆนะครับผมดังนั้นก็ คือถ้าแบบระมัดระวังผมว่าเสมอกลับมาก่อนก็ดีแต่ถ้าชนะจะดีมากถ้าแพ้ลูกเดียวยังพอเข้าใจได้นะยังพอเข้าใจได้แต่ว่า คือมันไม่ควรจะแพ้คือแฟนเชลซีมองอย่างนั้นไหม มันไม่ควรนะครับอย่างน้อยเสมอก็ยังดี นะครับผมเลยว่าชนะมาก็จะดีนะครับก็อย่างนั้นเบื้องต้นผมมองว่าเสมอไว้ก่อนนะครับผม 0-0 หรือ 1-1 ได้หมดนะครับผมแล้วค่อยมาว่ากันใน Stamford Bridge นะครับผมยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ในช่วง BeforeTheMatch ยังไงอย่าลืมนะพรุ่งคืนวันอังคารนะครับเนี่ยคืนวันอังคารเนี่ย คือวันพรุ่งนี้นะครับผมเวลา 3:00 นนะกลางคืนคือเข้าวันพุธอ่ะนะครับผม 3:00 นตรงนะครับผมเดี๋ยวยังไง เรื่องการถ่ายทอดสดก็ไปดูในเพจนะครับผมเดี๋ยวจะลงไว้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม CarabaoCup รอบรองชนะเลิศเลกแรกระหว่าง มิดเดิลสโบรช์กับเชลซีก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ